ครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยอิทธิพลของร่องมรสุมต่างๆอย่างที่เมื่อสักครู่เราพูดกันไปก็ทำให้ภาคเหนือยังมีฝนตกหนักอยู่หลายพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชียงใหม่นะต้องเฝ้าระวังเลยก็คือระดับแม่น้ำปิงที่เพิ่มสูงขึ้นอยู่ในระดับวิกฤตจนกระทั่งเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยเขาประกาศปักธงแดงแล้วนะคะตอนนี้ต้องยกของขึ้นที่สูงกันแล้วขณะเดียวกันฝนที่ตกหนักบนดอยสูงเนี่ยก็ทำให้ลำน้ำสาขาต่างๆเนี่ยมันไหลหลากลงมาเข้าที่แม่น้ำแม่ริมแล้วก็ไหลแรงจนกระทั่งกัดเซาะตลิ่งริมน้ำมีบ้านปูน2ชั้นที่บ้านทรายมูลตำบลริมใต้ที่อำเภอแม่ริมเนี่ยนะทรุดตัวพังทลายหายไปในแม่น้ำทั้งหลังเลยนะครับไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ เนี่ยคุณผู้ชมเป็นบ้านของคุณป้ามุกดาอายุ 65 ปีนะฮะคือก่อนที่บ้านจะทรุดตัวลงในแม่น้ำเนี่ยคุณป้าบอกได้ยินเสียงคอนกรีตกับเสียงหลังคาบ้านมันลั่นละชาวบ้านก็เลยช่วยคุณป้าขนของเท่าที่พอจะหยิบออกมาได้เนี่ยออกมาแต่ยังหยิบไม่ทันหมดนะฮะก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือถล่มลงไปในแม่น้ำเลยคุณป้าเนี่ยแล้วก็คนที่หยิบของเนี่ยออกมาอยู่บนถนนไม่ถึง10 นาทีภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็เกิดขึ้นลองฟังเสียงดูครับ
บ้านน้ำส้มเจ้าลูกสองคนสองคนก็อยู่กับลูกก่อน แม่อยู่กับลูกคนน้อยตัวนี้เจ้าแสดงนี่แม่อยู่กับลูกคนน้อยตัวนี้บรรยากาศแต่มานี่แม่ก็บรรยากาศแล้วพอดีลูกอยู่น้ำต้นนี่ไปนอนกับลูกก่อน
นอกจากนี้นะคะยังมีบ้านที่อยู่ติดกันอีก2หลังต้องระดมเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลริมใต้แล้วก็มาช่วยกันขนของออกจากบ้านเพราะว่าเนี่ยค่ะมีความเสี่ยงที่จะพังลงมาอีกส่วนที่บ้านห้วงนอกหมู่10ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมนะคะน้ำจากลำน้ำแม่ริมไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนล่าสุดเริ่มทรงตัวนะคะท่วมสูงราว 20-30 เซนติเมตรส่วนที่บ้านห้วงนอกหมู่2ตำบลแม่แรมระดับน้ำกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะส่วนที่แม่น้ำปิงที่ไหลผ่านเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่แจ้งชุมชนในพื้นที่ลุ่มต่ำริมน้ำปิงเตรียมยกของขึ้นสู่ที่สูงนะคะเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเทศบาลนครเชียงใหม่ออกประกาศรับมือน้ำท่วมอพยพของขึ้นสู่ที่สูงโดยด่วนใน5โซนนะคะเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันและจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ประชาชนมีความกังวลนะคะพากันไปจอดดูแม่น้ำนะคะบอกว่ารถที่ไปจอดหนีน้ำเนี่ยบนสะพานภาค 5 ยาวเหยียดแล้วหลายคนก็แวะไปดูสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะส่วนระดับน้ำปิงนะคะผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่1เชียงใหม่กล่าวถึงสถานการณ์น้ำที่จุด P1 สะพานนวรัตน์ว่าถ้าไม่มีฝนเพิ่มเนี่ยระดับน้ำปิงจะสูงสุด3เมตร89เซนติเมตรช่วงตี 4ของวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีผลต่อพื้นที่ลุ่มต่ำ3โซนก็คือโซนป่าพร้าวนอกโซนวัดชัยมงคลและโซนบ้านเด่นค่ะไปฟังจากผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานค่ะ
เราประเมินสถานการณ์ว่าจะพีคสูงสุดที่ตีสี่เนี่ยที่3เมตร89นะครับปริมาณน้ำก็อยู่ที่4เมตร430 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบในพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีจุดพีคซึ่งเราได้ประสานกับทางเทศบาลนะครับกับทางจังหวัดแล้วไปปิดรอยรั่วตรงนี้นะครับ ซึ่งจากการที่ทางจังหวัดและทางเราเนี่ยได้ดำเนินการร่วมกันเนี่ยเราสามารถจะยันอยู่ได้ที่4เมตร20เนี่ยก็จะไม่ส่งผลกระทบร้ายแรงกับตัวเมืองเชียงใหม่ครับ
คุณผู้ชมชาวเชียงใหม่ติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook เทศบาลนครเชียงใหม่นะฮะและตอนนี้เขาเตรียมที่จะตั้งศูนย์พักพิงคือตั้งแล้วล่ะแต่ว่าเตรียมที่จะเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบาง 350 คนโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงนี้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เพราะฉะ